ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ลาน้อย รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ นายสุทธิพงษ์เสริมสุข ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ลาน้อย ได้เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนกรกฎาคม โดยมีนายกฤตพลรัชตะเมธานนท์ นายอำเภอแม่ลาน้อยเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ ณ ห้องประชุมอำเภอแม่ลาน้อย ชั้นสอง อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายสุทธิพงษ์เสริมสุข ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ลาน้อย ได้เข้าร่วมการสัมมนาเพื่อพัฒนาวิชาการกศน.ในเขตภาคเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนพฤกษศาสตร์ทวีชน อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ นายสุทธิพงษ์เสริมสุข ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ลาน้อย ได้เข้าร่วมประชุมประจำเดือนผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ และผู้ที่เกี่ยวข้อง ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางสาวสุนทรีเตินขุนทศ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานเปิดการประชุม เพื่อชี้แจงข้อราชการตามวาระการประชุม และมอบนโยบายเร่งด่วน และจุดเน้นต่างๆของการจัดกิจกรรม การเบิกจ่ายในการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสุทธิพงษ์เสริมสุข ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ลาน้อย ได้ทำการประชุมข้าราชการครู ครูทุกประเภท และบุคลากรทางการศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ลาน้อย ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวสุนทรีเตินขุนทศ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดแม่ฮ่องสอน มอบหมายให้นางสาวกัญญวีเกิดมงคล ตำแหน่งข้าราชการครู เข้าร่วมอบรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานปลอดภัยในสถานศึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายคมกฤษจันขจร รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการ ณ โรงแรมไมด้า งามวงวาน นนทบุรี นายสุทธิพงษ์เสริมสุข ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ลาน้อย ได้เข้าร่วมประชุมทบทวนแผนพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฉบับทบทวน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านแม่จอเหนือ โดยนางนิรวรรณอินตา ได้รับมอบหมายจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุมบรรณาธิการเอกสารแนวทางการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริม และพัฒนาทักษะการฟังพูดภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร สำหรับผู้ใหญ่บนพื้นที่สูง ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ โรงแรมเบสเวสเทิร์น นาดา ดอนเมือง แอร์พอร์ต เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ลาน้อย จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และจิตอาสา เพื่อพัฒนาผู้เรียน ณ อาคารห้องประชุมที่ว่าการอำเภอแม่ลาน้อย พิธีเปิดโครงการ โดยนายอัมพลอาทิตย์รุ่งโรจน์ ผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ลาน้อย รับการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด โดยมี นางสาวสุนทรีเตินขุนทศ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธาน